เพราะหลายพื้นที่เกิดปัญหาน้ำท่วมนะคะทำให้ช่วงนี้กองละครต้องย้าย location ไปปักหลักถ่ายทำกันในที่ชลบุรีนะคะแทบจะทุกเรื่องเช่นเดียวกับกองละครปางเสน่หาที่สาวการ์ตูนอินทิราเผยว่ากำลังเร่งถ่ายทำให้ทันคิว on air ปลายปีนี้ค่ะ
อย่างกองปรางเสน่หาเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่ชลบุรี ก็ไปปักหลักกันอยู่นู่นเลยทีมงานก็ไปนอนกันที่นู่นเลยค่ะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็เราค่อนข้างจะไปได้ที่แบบ ไกลๆแบบบรรยากาศสวยๆอย่างวังน้ำเขียวหรือว่าถ่ายแถวปทุมบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็จะหลากหลายที่แต่ว่าณตอนนี้ด้วยสถานการณ์แบบการเดินทางก็ลำบากขึ้นใช่ปะคะก็อาจจะต้องแบบไปถ่ายที่แบบปักหลักที่ไหนสักที่นึง จริงๆแล้วตอนนี้ก็ ยังไม่เยอะมาก <laughs> ยังไม่เยอะมากค่ะแต่ว่าก็ น่าจะเก็บช่วงตอนแรกๆไปได้เกือบหมดแล้วค่ะคิวของตูนเองถ้าไม่ซ่อมก็เยอะแต่ถ้าแบบว่าเหมือนมีการรีชุดใหม่ก็ยังเท่าเดิม <laughs> คือจริงๆแล้วได้ข่าวมาว่าอาจจะเป็นประมาณไปปลายธันวาหรือมกราประมาณนี้ไม่หนีไปจากนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะถ้าทันก็น่าจะเป็นล็อตหน้าได้ชม
คิว on air ด้วย
ส่วนบ้านของเธอที่อยู่ในเขตสายไหมนั้นถึงแม้ว่าน้ำจะยังไม่เข้าบ้านแต่ก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของการสัญจรเช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างลงและน้ำลงเพราะว่าตูนอยู่ตรงช่วงสายไหมไปคือตูนอยู่ตรงสุขาภิบาล5น้ำตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่ารถเล็กยังเข้าไปไม่ได้ก็ต้องนั่งรถทหารเข้าออกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็มีคุณแม่คุณป้าอยู่แล้วก็หมาอีก3ตัวคือก่อนหน้านี้เราหนีไปแบบอพยพไปอยู่ประจวบไปอยู่หัวหินมาสักพัก แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคืออยู่ที่นู่นมันนอนอยู่เหมือนโรงแรมทั้งวันมันไม่เกิดประโยชน์เนี่ยค่ะ
อยู่ที่ไหนก็ไม่อุ่นใจเท่าอยู่บ้านนะคะยังไงก็ขอภาวนาให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติเร็วๆค่ะผู้ประสบภัยทุกคนจะได้กลับมาสุขใจที่บ้านของตัวเองอีกครั้งนะคะ